เป็นเป็นเสื้อปก
ใช่ เราว่าแบบเสื้อมีปก เพราะว่าอย่างสมมุติเรา เราใส่เนาะ
อ๋อใส่ได้ทุกโอกาสแล้วก
ใส่ได้ทุกโอ็กาส ใช่ แล้วก็มันดูเรียบร้อย
อ๋อ
มันเป็นเสื้อโปโล
ถ้าสมมติว่าเช่นใครจะไปขายกับขายอาจจะขายได้ง่ายบางบอก
อา
แล้วคอเป็นคอวีหรือเปล่า
ลักษณะกัน
ใช่ คอโปโลอย่างงี้นี่
โปโลอย่างนี้เลย
เนี่ย คอโปโลอย่างงี้เลย
อ๋อ
อืม
ทีนี้สี
สีเหรอ
ควรจะเป็นอ่ะยังไงดีเพราะจังของพวกเกษตรก็มีสีแดงเขาให้สามสีสีแดงสีดำสีเขียวมั้งเออเขามีให้เป็นสามสีให้เลือก
คันถามเขานะ
แต่ว่าของเฮาแบบเป็นเป็นจังไดดี
คันถามเรานะ
อ่าอ่าไอเดียเออเออ
เรา เราเป็นคนที่มักสีดำอยู่แล้วนะ
สีดำใช่ไหมอ๋อใส่ด้วยโอกาส
เราสิมักสีดำ ใช่ ได้ทุกโอกาส
อ๋อมาอีกแล้ว
แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ
แฟนคลับเยอะเหลือเกิน
ฮัลโหล คะ ค่ะ ไปเบิ่งมาแล้วค่ะ ค่ะ เบอร์สาม
อ๋อบอกว่า
เบอร์สาม เบอร์สาม มาเรียงเลย มาเรียงเลย
นี่หัวคะแนนนะ
<laughs> คะแนนเดี๋ยวอยู่กับแม่จ้ะ อยู่กับแม่ เดี๋ยว แม่อยู่ในรถนี่
อืม
เพิ่งจะออกมากันนะจ๊ะ เมื่อยี่สิบนาทีจ้ะ ค่ะ เพิ่งเขานับซ้ำใหม่อีกรอบ สองรอบ สามรอบจ้ะ เขานับใหม่สามรอบ รอบสุดท้าย
อืม
เพราะว่าคะแนนมัน ไอ้ของ ของหน่วยสุดท้ายอะจ้ะ คะแนนมันบ่ตรงกันกับบัตรเลือกตั้ง เขาก็เลยนับ เดี๋ยวโทรหาบิ๊กใหม่ได้บ่ล่ะ เดี๋ยวบิ๊กคุยกับหมู่ก่อนนะ
นะแป๊บเดียว
แป๊บหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ
แฟนคลับเยอะเหลือเกิน
ถามคะแนน
อ่าเป็นอย่างเดียวต้องไปถามสีดำเนาะใน
อา
แล้วก็ที่มีก็ยัดโฟกัสกับยัดเรียกว่าเออมันจะมีสกรีนลาย
ลายข้างหน้าหรือข้างหลัง หรือแขน
อ่านั่นแหละ
อะ
มันอีกถามไอเดียว่าเออของเขาก็อาจจะเป็นลายไอ้กปสไอ้
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ใช่ไหมคือบอก
อา ถูก พระอาทิตย์
ก็จะมีบอก
พระอาทิตย์สีเหลือง
เออถ้าสีสีดำอย่างนี้อ่ะพระอาทิตย์
เรืองแสง
สีดำนี่นะ ใส่สีใดลงไปเด่นหมด คันเป็นสี
สีเหลืองก็เด่น
อ๋อครับเป็นคันปักปักปัก
เออ ใช
ปักโลโก้บ่
่ใช
เพราะเพราะกบสมันพระอาทิตย์สีเหลืองนะ
่
อ่าอ๋อสีเหลืองอ๋อดำตัดเหลือง
วันวันวันนี้ที่อยู่ที่ร้อยเอ็ด
พระอาทิตย์สีแดง พระอาทิตย์สีเหลืองไม่มีหรอก
เออมันก็ต้องสีแดง
ไม่ไม่
<laughs> เพลงมันก็พระอาทิตย์สีแดงอยู่เนาะสู
แต่ว่าจะปักลายสีเหลืองใช่ไหมคือแล้วแต่ถ้าเขาจะปัก
เราสิเอาสีใดล่ะ
อ่าถ้าอ่าสมมติถ้าเลือกดำ
คันเอาตามเพลงก็พระอาทิตย์สีแดงพู้นแหล้ว <laughs> แต่ว่าแดงนี่มันสิเด่นออกมาแบบโดดมากเลยนะ
มันก็คือแบบแดง แดงกับ เออเออมันก็เด่นอยู่
สัง ไอ้เว้าถึงนะ
แดงสด
ใช่ แดงมันสิแบบ คำว่าเด่นนี่เรา เราถึงว่าแบบเสื้อเนี่ยเราสิเอาเป็นที่ระลึกถึงเพื่อน
อือหือ
ใช่เปล่า
ใช่
แต่ทีนี้
เป็นสื่อว่าประมาณนั้น
สีแดงนี่แบบสีแดงนี่มันแบบโดดเด่นเป็นสง่ามากเลยนะ
อ่าเขาเป็นแดงถ้าจะแดง
คันเว้าถึงนะ คือสีนี่
ขนาด แค่นี้หรือใหญ่ๆหรือน้อยๆหรือใหญ่ๆหรือเอาจังขนาดใดในในไอในไอเดีย ถ้า ปักโลโก้เอาจะขนาด
คันคันถามเฮานะพระอาทิตย์บ่จำเป็นต้องเต็มดวง
ถ้า
ครึ่งครึ่งก็ได้
ครึ่ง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 อ่าแล้วก็
หรือว่าดวงน้อยก็ได้มั้ง
ทำทำพระอาทิตย์ยิ้มด้วย
แล้วก็
โอ้มียิ้มบู๊อยากเข้าท่า
จะเป็นจะเป็นครึ่งก็ได้อาสาแต่ว่าแบบ
ครึ่งเสี้ยว
แต่ว่าเราดีไซน์ไม่เป็นหรอกนะแต่ว่าเราคิดว่ามันน่าจะดีมันคือแบบ
เป็นไอเดียเฉยๆอ๋อเป็นไม่ไม่ต้องกลม
ถ้ามัน ถ้ามันกลมมากมันก็มันก็ดูแบบยังไงไม่รู้แต่ว่าใช่ถ้ามาครึ่งครึ่งแล้วก็คุณจะเขียน
ก็ก็เฉยๆอ่า อ๋อ
ข้อความอะไรลงไปอย่างเงี้ยตามพระอาทิตย์อย่างเงี้ย
อ๋อเป็น
อ่า
ดูให้ดูแตกต่างจากปกติก็ได้ให้มันเป็น
ใช่ เหมือนกับพระอาทิตย์กำลังขึ้นอย่างเงี้ย
พระอาทิตย์ขึ้นเสี้ยวขึ้นมาแล้วมี
อ๋อคืนก็ได้หรือ
อ่า
แสงมี
อ่าประมาณนั้น
มีรัศมีแสงอยู่
อ๋อมีเอออย่างนี้ได้ใช่ไหม
อ่าอ่า
รอบๆรัศมีแสงสีเหลืองอ่ะ
เพราะว่าถ้ามันกลมมากมันจะธรรมดาไปอ่ะ
เออเป็นไอเดีย
ในความคิดของเรานะ
อ๋อ
ให้มันเหมือนมีแบบเออ
จริงๆใช่ไหมมันจะน่าสนใจใช่ป่ะเออเออ ทีนี้
แต่ว่าเราออกแบบไม่เป็นหรอกนะอืม
เราไปยังเป็นให้เขาให้เขาไปตัดสินใจเป็น
เออ
ข้อมูลประกอบการตัดสินใจ
เราเราว่าไม่น่าใหญ่หรอกน่าเล็กๆเพราะเวลาเพราะเสื้อเสื้อดำเนี่ยเกิดเราใส่ไปงานอื่นได้ใช่ไหม
เล็กๆใช่ไหมเป็นเล็กๆปักเล็กๆอ่าฮะ
อืม
แต่ถ้ามันใหญ่มันใหญ่ก็จะเด่นไป
มันจะเด่นมากเลย
อ่
แต่
นะ
า
พระอาทิตย์เล็กๆน้อยๆตัวสักตัวเท่ากับไอ้ที่ติดตามเสื้อโลโก้ติดตามเสื้อ
อ๋อ
ยี่ห้อเสื้ออย่างนั้นน่ะ
อ่าฮะ
แต่ก็อย่าเล็กมาก
แล้วเป็นพระอาทิตย์ขึ้นเสี้ยวกำลัง
ให้ให้พอพอดีใช่ไหมให้
ขึ้น
พอดี
ให้สังเกตเห็น
พอดีอ่ะ
พอดีใช่
พอให้
เป็นเล็ก
ใส่ข้างๆใส่แขนด้วยเด้อ
ให้ให้ดู ใส่หน้าอกแล้วก็ใส่แขนแขนซ้ายแขนขวาแขนซ้าย
ๆข้าง สองข้างหรือข้างเดียว
บิ๊ก
ข้างเดียว
จะใส่แขนซ้ายแขนขวา
ซ้ายขวา
แล้วแต่ซ้ายขวาได้หมด
ตรงแขนจะใส่อะไรเป็น
แต่ว่าตรงตรงแขนไม่ต้องใส่โลโก้เด้อจะใส่ข้อความอะไรของเราก็ได้อ่า
ตัวหนังสือ ข้อความอ่า
มันมันจะเด่นไงมันจะ
สีดำ
ใช่
แยกออกเพราะเป็นเสื้อถ้าคล้ายๆกับยี่ห้อของแตงโมอ่ะ
อ๋ออ๋อได้เลย
ยี่ห้อแตงโมอ่ะ
อือหือ
ขนาดนั้นนะนะบิ๊กนะ ที่แตงโมอ่ะรูปแตงโมของเสื้อแตงโมจะมี รูปแตงโมอยู่หน้าอกซ้ายอ่ะ
อือหือ
อืม
เสื้อยืดแตงโมอ่ะ
อ๋อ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 
มันจะเป็นรูปแตงโม แต่นี่เราเปลี่ยนเป็นพระอาทิตย์กำลังขึ้น และข้างล่างก็อาจจะมีข้อความ
อือหือ
จะมีข้อความข้อความมันนะสีขาวดีไหม
ไม่รู้ไอ้ไอ้สีไอ้ไอ้สีนี้เราไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใส่ลงไปแล้วมันจะนั่นไหมแต่ว่า
ตรงชื่อใช่ไหมตัด เป็นยังเอาเอา อันนี้เป็นเออ
ถ้าถามว่าเออจะใส่อะไรบ้างในรายละเอียดเนี่ย มันพอได้
ก็แล้วแต่เขาจะใส่ใช่ไหมแต่ว่าเป็นสีแต่ว่าเอาจะเอาสีขาวใช่ไหมที่ที่ว่าเข้าไหม
ใช่ แต่ว่าอันนี้เป็นไอเดีย
พื้นดำไอ้พื้นที่สีแดงตัวหนังสือ
สีเขียวนั่นแหล้วคันสิเอาสีกพสนั่นแหล้วเหลืองแดงมีสีเหลืองกับสีแดงเท่านั้นแหล้ว
ขาว เขียวใช่ปะ ขาวกับบนสีเขียวใช่ไหม
คันสิเอากพส เด้
เขียวเหลืองแดง
เขียวเขียวคือบนพื้นดำ
มีเขียวเหลืองแดง
เขียวเหลืองแดงดำดำคือพื้น
อ่า
แต่มันก็ต้องดูว่าพอเขาออกแบบมาแล้วเนี่ยมันจะดูดีไหม
อ่าฮะ
อ่า
อืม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  เขียวโปโลไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใช่ เพราะเสื้อโปโลมันจะใส่ง่ายสำหรับเรา
แบบแบบ แบบยี่ห้อแตงโมอ่ะ
อ่าฮะ
พอแตงโมก็ใส่ได้ทุกงานเนี่ย
โอเคเออเออเออ
ใช่ไหมเสื้อโปโลคอโปโลของแตงโมก็ใส่ได้ทุกงาน
ใช่
แล้วข้างๆเขาจะมีรูปแตงโมติดอยู่แขนเสื้อด้วย
อ๋อเออเออเออเป็นใช่
แต่เราแต่เราไม่ต้องเอาถ้าเรามีโลโก้ที่หนึ่งแล้วไม่ต้องเอามาใส่อีกที่หนึ่ง
อ่าฮะต้นแขนก็
อ่า
เอาแต่ข้อความ
เป็นตัวหนังสือข้อความ
เป็นเป็นอย่างอื่นใช่
สีขาวหรือสีอะไรดี
อืม
ใช่
ในความคิดของ
ถ้าถามเราถ้าถามกปสนะมันมีสีกปสก็ใส่สีกปสเลย
ตัวหนังสือ
สีเขียวเหลืองแดง
แล้ว มีเขียวกับเหลืองเท่านั้นแล้วเขียวกปส
เขียวเหลืองแดงไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้า มันไม่ใช่เขียวเหลืองแดงเนี่ยมีเขียวกับเหลืองเท่านั้นเด้
เขียวเหลืองเออ
เขียวเหลือง
เออแต่ว่าดวงอาทิตย์อ่ะสีแดง
ลูกเขียวเหลือง อ่าใช่
ใช่ไหมเราถึงบอกว่ามันมีอยู่สามสีนี่แหละ
อือฮึตัวหนังสือเออใช่ตัวหนังสือสี
แต่ว่าพอมันเอามาดีไซน์แล้วเนี่ยมันจะสวยไหม
เขียวเหลือง อ่าแล้วจากคนออกแบบอันนี้เอา
ใช่สามสีมารวมกับสีดำอย่างเงี้ย
ที่เขาถามว่าอันนึง
มันมันจะโดดไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ข้างหลังต้องมีอะไรไหม แผ่นตรงข้างหลังเนี่ยต้องมีข้อความหรือมีอย่างบ่หรือจะเปล่า
ถ้าข้างหน้าถ้าจะทำโลโก้ข้างหน้าข้างหลังไม่ต้องมี
ๆไม่ต้องมีปล่อยเลยใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าคุณทำข้างหลังข้างหน้าไม่ต้องมี
อ่าฮะอ่าฮะ ข้างหน้าก็ไม่ต้องมีเออ
อ่า ไม่งั้นมันจะลายทั้งตัวเลย
อืม
อืม
โอ้โหไล่เลยนะอัน
เฮ้ย
ใช่
เป็นกรรมา
อาสาเราว่าถ้าทำข้างหลังนี่มันจะทำใหญ่เนี่ยมันก็เปลืองงบอีกนะ
เออนะบล็อกอะไรพวกนั้นนะใช่ไหม
มันก็จะเปลืองงบอีกนะ แต่ถ้าทำข้างหน้าหน่อยเดียวเนี่ยบล็อกก็ไม่เท่าไหร่นะบล็อกก็มีขนาดของบล็อกมัน
อ๋อ อืม
บล็อกสกรีนมันหรือ
นี่อันนี้เราไม่รู้
หรือถ้าไม่ไม่ สกรีนบล็อกเนี่ยก็จ้างเขาปักเนี่ย
แต่ถ้าถามเราอะถ้าเป็นแจ็คเก็ตน่ะสกรีนไปรวดข้างหลังนี่แหละ
อ่า
แต่ถ้าเป็นเสื้อโปโลเนี่ยถ้าข้างหน้ามีข้างหลังไม่ต้องมีแ
ใช่ ข้างหลังไม่น่าเรามีแต่ข้างหน้า
เราไม่ต้องมี
ต่ถ้าข้างหลังมีข้างหน้าไม่ต้องมีคำว่าข้างหลังอ่าแต่ว่าถ้าคำคำว่าข้างหลังนี่หมายถึงแค่ตรงนี้นะ
ไม่ต้องมีเออให้เลือก ที่หนึ่งที่หนึ่ง อ๋อตรงใกล้ๆ
มันจะมีสาบเสื้อใช่ไหมโทษนะอาจารย์ตรงสาบเสื้อมันจะเป็นอย่างนี้มาใช่ไหม
อ๋อตรงสาบเสื้ออ่า อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนในที่เขาเขียนว่าเพื่อนของไอ้ชุด
ปกติใช่ไหมอ่าเราก็ใส่อย่างเงี้ยอ่าแค่เนี้ย
เออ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 
กข
อ่า
เออ
คือคือเสื้อโปโลมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อถ้ามีก็มีตร่ง
ตามที่เราเห็น ใช ใช่
ข้างหน้าข้างหน้าเขามี
สาบเสื้อเท่านั้นเอง
ใช่
สัญลักษณ์คันไถใช่ไหมอยู่เนี่ย
ใช่
เออ
แล้วก็ข้างหลังก็มีสกรีนอยู่ข้างหลังนิดนึง
ใช่
เออ
เป็นว่าถึงเพื่อน
เออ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 
เพื่อนถึงเพื่อน
แต่ว่าถ้าเป็นแจ็คเก็ตเนี่ยควรจะมีข้างหลัง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แจ็คเก็ตเนี่ยมันตัวใหญ่ได้
ใช่
ยิ่งยิ่งตัวใหญ่ยิ่งดูดี
ดีเดี๋ยวเก็บไว้เผื่อมีคนเสนอก็อันนี้คือเก็บข้อมูลให้เข้าไปให้คนออกแบบเข้าไปเลือกเองว่าจะ
ใช่
เสื้อแบบไหน
หรือถ้ามันทำได้มันจะทำทั้งข้างหน้าข้างหลังทั้งแขนก็ได้นะแต่
จึบจึบ มือ ดีดีดีเอาแจ็คเก็ตกับเดี๋ยวแจ็คเก็ต
เออ ปักใช่ไหม
มันก็ดี อาจจะปักหรือ
ปักไหม
แล้วแต่เขา
ถ้าปักถ้าปักน่าจะดีกว่าบล็อกสกรีนในพ่นสีนะ
ปักจะสวยกว่านะ
ปักสวยกว่าใช่ไหมเวลา
ปักสวยกว่า
ใช่ใช่
สีออกมา
เออ
ปักมันจะสวย
เหมือน
ปักมันจะ
กว่า
โลโก้
สวยกว่าแล้วเด่นแล้วสีไม่ตกด้วยไม่ร่อนด้วย
เออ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 ถ้า
แต่ถ้าสกรีน
แล้วเวลาเราจะ
ใช่ใช้
เราหลุด
รีด
งานได้
แน่
เราจะทำอะไรเนี่ยมันจะง่ายทำปัก
อืม
เวลาที่เรารีดผ้า
เออขอทานขอทานขอทาน
เพราะร้านรับปักอ่ะมันมีอ่ะแค่เราเข้าคอมดีไซน์มันอะไรเนี่ยนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าสกรีนเนี่ยถ้าเป็นเนื้อผ้าอย่างเงี้ยอาสา
อือฮึ
มันจะสกรีนลำบากแล้วมันจะติดมั่งไม่ติดมั่งบางช่วงอ่ามันไม่ใช่ผ้าแบบเสื้อคอกลมเด้
อ๋ออืม อืม
ใช่ไหมเพราะว่าเนื้อผ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่า
อืมน่าจะติดอีกแบบนึงเนาะ
มันจะแต่
อ่าโอเค
ให้ให้ให้ติดหน้าอกเหมือนกับยี่ห้อเสื้ออาสา
ถ้าปักมันจะสวย อืม
อ๋อก็เหมือนที่ทั่วไป
ลักษณะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืม โปโล
แต่ถ้าถามเรา แปลกๆอีกทีนึงก็ปักปกเนี่ย
อ๋อตรงนี้ <laughs> เออเคยเห็นอยู่
ใช่มันมีปักปกนะมันจะเท่มาก
โปกอย่างเดียวตรงอื่นไม่ต้องใช่ไหมถ้าถ้าปักตรงนี้ก็ปัก
ถ้าถ้าปักปกแล้วแขนไม่ต้องอ่าถ้า
แขนไม่ต้อง อ๋
ให้เลือก
ปักปก
อ
เอา
แล้วแขนไม่ต้องอย่างเงี้ย
เรียกว่าออกแบบว่าอันไหนจะ
ก็คือแต่แต่มันมีที่
ใช่
สวย
หน้าอกเป็นรูปพระอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
อืม
ใช่
บิ๊ก
เออ
หน้าอกมีรูปพระอาทิตย์กำลังขึ้น
ไม่ก็แล้วแต่ว่า
ไหม